จ้ำน้ำ สุดยอด บ่ทันละมีเงินซื้ออันข้าวซื้อของมาเฮ็ดกินเป็นตาแซ่บคือเขาเจ้าดอกจ้า มีส่ำนี้ล่ะจ้า ซุมเจ้าจ้า กะอยากเฮ็ดอยากทำคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ กะฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้ำหนึ่งด้วยนะคะ กินกับมะแข้งก็แซ่บอยู่ตั๊วนี่ แบบ ซุมเจ้า เส้นไม่เหนียว เส้นเล็กแต่เหนียวหนุบเลย มักกินผักซุมเจ้าแซ่บ หวาน เนี่ย <laughs> พันได้ปะ มาแล้ว ความเผ็ดกำลังมาเลยจ้ะ <laughs> ได้ที่ ได้ที่ โอ้ สุดยอด โอ้ย ไผบ่ทันได้เคยกิน หามากินจ้ะ ซุมเจ้าแซ่บ ตำบักหุ่ง ตรีนไก่ค่ะ ตรีนไก่ ค่ะ เส้นอันนี้มันเส้นน้อยโพดซุมเจ้าเอ้ย กินยากเด้ นี่ สุดยอด สุดยอด มักนัวๆ ซุมเจ้าข้อย เผ็ดๆ นัวๆ ปลาร้าสองตวง แซ่บ รสชาติก็สุดยอด เข้ากันขนาด